คลิปนี้มาดูวิธีเข้าแอปธนาคารกรุงเทพบัวหลวง Mbanking กันค่ะ ใครที่จิ้มผิดเวลาที่เข้ามาล้างไฟล์ cache แล้วจิ้มไปโดนคำว่าล้างข้อมูลทั้งหมด พวกข้อมูลแอป ฐานข้อมูล บัญชีและไฟล์ cache ทุกอย่างจะถูกลบทิ้งออกไปหมดเลย ด้วยความที่ง่วงยังไม่รู้ตัวว่าจิ้มผิด มารู้อีกทีตอนที่เข้าใช้แอปธนาคารก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ใครที่เพิ่งดาวน์โหลดแอปบัวหลวง Mbanking มาดูวิธีทำไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ อันดับแรกให้คลิกเข้าไปที่แอปบัวหลวง Mbanking เมื่อเข้ามาแล้วจะขึ้นข้อความแบบนี้ ให้คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน เลือกวิธีการเข้าใช้งาน ให้คลิกที่บัญชีเงินฝาก ตรงนี้ให้กรอกเลขที่บัญชีธนาคาร 10 หลักลงไป ส่วนตรงนี้ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก บัญชีธนาคารเป็นชื่อของใครก็ให้นำเลขบัตรประชาชนของคนนั้นมากรอกค่ะ เสร็จแล้วคลิกที่ต่อไป จะเข้ามาในหน้าของข้อตกลงการใช้บริการบัวหลวง Mbanking ให้เลื่อนอ่านไปจนถึงด้านล่างสุด ถ้าโอเคกับเงื่อนไข ให้คลิกที่ยอมรับ ระบุข้อมูลส่วนตัว ของแอดเคยเข้าใช้แอปธนาคารมาแล้ว ก็จะมีอีเมลของแอดแสดงอยู่ตรงนี้ และก็มีเครื่องหมายถูก ก็คืออีเมลได้รับการยืนยันแล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาทำครั้งแรก ให้พิมพ์อีเมลลงไปและทำการยืนยันอีเมลให้เรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วคลิกที่ต่อไป ขั้นตอนนี้ให้ยืนยันเบอร์มือถือ ระบบจะส่งรหัส OTP ไปให้ที่เบอร์มือถือที่เราให้ข้อมูลกับธนาคาร ในวันที่เปิดบัญชี ให้มาดูที่กล่องรับข้อความ SMS ให้นำตัวเลข 6 หลักตรงนี้มากรอก แต่ละคนจะได้รับตัวเลขไม่เหมือนกัน กรอกให้เสร็จภายใน 3 นาที ถ้าไม่ได้รับรหัส OTP ให้กดขอรับรหัสใหม่ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปคือการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ให้ทุกคนอ่านตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วคลิกที่ต่อไป จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบ ไม่อยู่ห่างเกินไป ไม่อยู่ในที่มืดหรือมีสิ่งปิดบังใบหน้า เช่น ผม แว่นตา หมวก ถ้ากล้องจับใบหน้าได้แล้ว ขอบสีขาวตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว หลังจากนั้นให้ทำท่าทางตามข้อความที่แสดงขึ้นมา เช่น ยิ้ม กระพริบตา หันซ้าย หันขวา ขั้นตอนนี้ใช้เวลาทำนานนิดนึงกว่าจะผ่าน ของแอดทำในห้องที่เปิดไฟสว่างไม่ผ่านสักที ก็เลยออกมาทำข้างนอกห้อง background ข้างหลังก็คือกำแพงบ้านสีขาว แล้วหาตำแหน่งที่แสงแดดส่องเข้ามา ดูหน้าเราในกล้องให้เห็นหน้าเราชัดไม่มืดก็ได้เลย ใครที่ทำแล้วไม่ผ่านจะขึ้นข้อความว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ให้คลิกที่ถ่ายใหม่ ทำจนกว่าจะผ่าน ถ้าสแกนใบหน้าผ่านแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้ ใครที่เพิ่งสมัครครั้งแรกให้ตั้งรหัสผ่านตัวเลข 6 ตัวลงไป อย่าลืมจดรหัสเอาไว้ด้วย ถ้าลืมก็ยังกลับมาดูได้ ใครที่เคยสมัครแล้วให้กดรหัสผ่าน 6 หลักลงไปได้เลย จะมีข้อความว่าดำเนินการเรียบร้อยแสดงขึ้นมา ให้คลิกที่ต่อไป คลิกที่ต่อไป ตรงนี้ให้คลิกที่ตกลง ก็จะเข้ามาที่หน้าแอปธนาคารกรุงเทพแล้วค่ะ อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของแอปธนาคารกรุงเทพ ใครต้องการทำธุรกรรมอะไรก็สามารถทำเองได้ง่ายๆบนมือถือ ทำธุรกรรมเสร็จแล้วก็ให้คลิกที่สัญลักษณ์รูปแม่กุญแจตรงนี้ แล้วคลิกที่ตกลง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ